สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนไปอยู่กันใน Roblox map บ้านผีสิง Pennywise Obby นั่นเอง
เย้
เย้เย
มาเที่ยวบ้านผีสิง
้
แต่เดี๋ยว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 นะ
ฮะ
คือไอหุ่นตัวเนี้ยดูฟันมันดิถ้ามันกัดแขนเรานี่ขาดได้เลยนะเนี่ย
โอ้ยมันก็แค่หุ่นน่ะจุ๊บแจงเขาน่าจะใช้โฟมไม่ก็กระดาษลังนั่นแหละแต่ตาเขาเหลืองเหลืองนะเนี่ย
อืมเหลืองเหมือนฟันเลย
อุ้ยไม่ต้องไปกลัวหรอกดูฟันดิฟันเขาน่าจะขาดวิตามินซีนะเลือดออกตามไรฟัน
ใช่ใช่
โอ้ยมันก็ทำให้น่ากลัวแค่นั้นแหละแต่แต่แต่ว่าฉันว่ามันดูสมจริงมากเกินไปหรือเปล่าดูเหมือนว่าไอ้หุ่นตัวนี้เนี่ยมันจะพังๆยังไงก็ไม่รู้ถ้าเกิดมันไล่ฆ่าเราตอนที่เราเข้าบ้านผีสิงเราตายแน่
อุ้ยไม่หรอกมั้งสล็อต
หุ่นก็คือหุ่นนะเจ้ไม่มีอะไรหรอกไปเถอะจะได้สนุกกัน
เออ
ฉันว่าพวกเรารีบเข้าไปดีกว่าก่อนที่เขาจะปิดก่อนไปเลย
วิฮี
เฮ้ย เสียงใครหัวเราะโอ้โห นี่พวกเราควรที่จะเข้าไปจริงๆใช่ไหมพวกนายดูด้านหลังตรงนี้สิก็พวกเราน่ะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วไงที่ได้เข้าบ้านผีสิงนี้อ่ะอย่าคิดมากเลย
เฮ้ยมันมีลูกโป่งมาต้อนรับเราด้วยอ่ะสีแดงแปร๊ดเลย
แหมก็เขาเป็นทีมเพนนีไวส์สิเนาะเรื่องอิดอ่ะไปเถอะ มาเดี๋ยวฉันเอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมมันมันลอยเข้าไปอย่างนั้นอ่ะโอ้ย
แล้วแตกด้วย
โอ้ยแตกหน้าบ้านเลย
นาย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 ดูตรงกระจกดิ
มีลูกตาอะไรไม่รู้สามดวงอะดูดิมันมองเราอยู่ก็คงเป็นแค่แบบคำเชิญชวนให้เข้าไปข้างในละมั้งเอาละพวกเราจะดีคู่เสืออย่าไปกลัว
ใช่บ้านผีสิงอันเนี้ยเขาใช้ ซี จี
เออไปเถอะเข้าไปข้างในกันยูฮู
เย้
เฮ้ยเอ้า
ปิดประตู พวกแกจะไม่ได้ออกจากที่นี่ตลอดกาล
ว้าย
สล็อต
เฮ้ย บ้านผีสิงเมื่อกี้ไอ้หุ่นที่ยืนต้อนรับอยู่ข้างหน้าทำไมอยู่ดีๆมันเข้าไปในฟันเฮาส์ตรงนั้นน่ะ
แล้วนายพาเรามาเนี่ยแล้วเราจะออกยังไงอะหาทางออกเลยนะสล็อต
สมจริงอะ
นั่นน่ะดิเขาล็อกกุญแจไว้ด้วยทางเดียวที่เราจะออกจากที่นี่ได้ก็คือเราต้องหากุญแจเพื่อมาปลดล็อกประตูหน้าบ้านแต่ว่าเพนนีไวท์เขาเดินเข้าไปตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปตามเออ เปิดได้ทุกคน
ผมชอบไอ้รูปบนผนังนี่จัง
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
มันแบบเย้
<laughs> ใช่
<chuckles>
อ๋อมันกำลังแบบเฮ้ยมัน what's up yo
พวกนายดูข้างบนนี้ดิมันมีไอตัวตลกเพนนีไว้ตาแดงอยู่ด้วยอ่ะ
โอ
ไม่เห็นตาเหลืองเหมือ้นตอนแรกเลย
ใช่ใช่ใช่นี่อาจจะเป็นโหมดสังหารก็ได้นะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยพวกเราจะต้องหากุญแจก่อนไปเถอะรีบเข้าไปข้างในฉันเริ่มหลอนรูปพวกนี้แล้วดูดิโอ้แต่ละตัว ไปเลย ว้าว
โอ้ยตาลาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแสนสนุก พวกเธอจะได้พบกับความบันเทิง
โอ้โหดูข้างหน้านั่นดิมีลูกโบลิ่งลายหน้าตัวตลกด้วย พวกเราต้องรีบไป ฉันว่าที่นี่มันทำให้พวกเราหลอนเออเออมันลายตาจนฉันหลอนไปหมดแล้ว เอาตรงๆนะตรงนี้เนี่ยมันมีแสงมีสีที่มันดูแสบตามันจ้าซะเหลือเกิน
มันดูไม่สนุกเลยอ่ะเจ๊แป้ง
ฉันว่านี่มันจะหลอกหลอกล่อให้เราเข้าสู่ความตายแบบจริงจังโอ้ยจุ๊บจุ๊บแจงละปังโอ้โหตาย
อุ้ย
ฉันรอดได้ฉันรอดได้มาเร็ว
ตาย นี่อย่าลืมนะว่าไอ้โบลิ่งเนี่ยมันไม่ได้ไปตามซ้ายขวานะมันมีหน้าหลังด้วยเอ้ย
ใช่ฉันอยากออก
ใช่
โอ้ฉันเข้าไปอีกห้องหนึ่งแล้วทุกคนรีบมาตรงนี้มีฟักทองที่ถูกแกะสลักด้วยความสยองขวัญ
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ออกได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ว้าว
ฮึสฮึส
อึ๊บ
ฮึส
ฉันไม่รู้เลยว่าด้านล่างตรงนั้นเป็นน้ำอะไรแต่เดาไว้ว่าฉันคิดว่ามันน่าจะอ้าน่าจะเป็นน้ำเยลลี่เลือด
ทุกคนตายหมดเลยอ่ะมันโหดจริง
ฉันยังรอดอยู่พวกนายมาเร็ว
ห้ามลงไปในน้ำเด็ดขาดนะทุกคนในน้ำอ่ะมันเป็นสารกรัดกร่อนเมื่อกี้มันทำให้ขาของฉันกลายเป็นขารีบแบน
โอ้โห
โอ้
มันดูดกลืนสารอาหารของฉัน
รีบแบงแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเร็ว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 ฉันได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ไล่หลังลงมาด้วย
ฮะ
ว้าย
ฮึบ
ตัวอะไร
เฮ้ยไม่รู้โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้แต่มี โครงกระดูกอยู่ตรงนี้ดูดิมีสองแง่งด้วย
ฉันว่าของจริงแล้วแหละ
ฮะ
อ้า
เอ้า
<laughs>
พี่บอ ฮึบ จะต้องปริ่มปริ่มเลยใช่ไหมหูยลาวาข้างล่างมันมันร้อนระอุมากโอ้
เก่งมากเก่งมากมาเร็วมาเร็ว
โอเค
อุ้ยเก่งมากลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อย
เรียบร้อยแล้ว โอ้ลูบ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 ว่าแต่ข้างหน้านี่มันน้ำอะไรกันเนี่ยเหมือนเป็นน้ำหนองที่ไหลลงมาจากท่อเลย
ฉันเห็นโครงกระดูกฉันก็รู้แล้วว่าเราไม่ควรโดนน้ำนี้เด็ดขาดเลยอ่ะ
น้องเลยเหรอ
น้ำนี่น่าจะผสมพิษไปด้วยอะนะแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือมีศพเด็กมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาตายในนี้อะ
มันเหมือนเขาวงกตเลยเมื่อกี้ผมเห็นทางแยกด้วยนะ
จริงเหรอ
นี่ไงหนูก็เห็นทางแยก
จริง
เฮ้ยตัวนี้ก็มีทางแยกเหมือนกันเอ้ยปัง
ตรงนี้
ไอ้ปัง
แยกจริง แยกส่วน
โอ้
เป็นชิ้นๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ย อึ๊บ ค่อยๆค่อยๆแซะ แซะทางข้างๆนี่ไปอึ๊บ
อุ้ยจุบแจง
โอ้อันตรายสุดๆเลยอ่ะเจ๊แป้ง
ถ้าเกิดว่าใครโดนน้ำนี่เนี่ยละลายจนแบบเหลือแค่เศษกระดูกเหลือแต่ไขกระดูกทั้งนั้นเลยอะ ฉันว่าเราต้องค่อยๆล้อไปเรื่อยๆนะอุ้ยตรงนี้มีใยแมงมุมด้วยแสดงว่าห้องนี้เนี่ยถูกปิดตายมานานแล้ว
เก่า
พวกเขาอาจจะพยายามให้เด็กเนี่ยอดอาหารจนตายก็ได้นะทุกคน โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
ตรงนี้มีคำเตือนนะว่าอันตรายไอน้ำร้อน
ไม่เห็นจะร้อนตรงไหนเลยเย็นๆปิ้วๆ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
นี่มันลูกโป่งนี่เจ๊แป้ง
ใช่หรอ
เออแต่มันไปเอาไม่ได้อ่ะเหมือนเขาจะปิดตายเอาไว้อ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราได้ลูกโป่งสีแดงในลูกโป่งนั้นอาจจะมีกุญแจก็ได้นะ
อยากได้อ่ะ
เราลองอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ไปไปไป
ระวังไอ้น้ำด้วย
ระวังไอร้อนน่ะตามที่เขาแนะนำไว้อ่ะ
โดดไว้นะโดดไว้
ฮึบโอเค โหฉันเจอเชิงเทียนอยู่ข้างหน้าแล้ว
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันสั่นอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราตายแน่เราตายแน่
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยมันสนิมไง
เกือบไปแล้วเราเกือบ
โอ้ยพี่โบพี่โบระวังพี่โบระวัง
มันสนิมมันสนิม
มันสั่นแล้วมันหล่นลงไปด้วยนะนั่นน่ะตรงนี้มีประตูกะโหลก
ตรงนี้มันมีประตู
เขาบอกว่าให้หากุญแจมาเพื่อเปิดประตูนี้ งั้นคงมีเพียงแค่ทางเดียวที่เราจะไปได้นั่นก็คือประตูฝั่งนี้นะ ว้าย
อะไร
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ฉันฉันฉันเห็นตัวตลกอะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันก็เห็นเหมือนกัน
แล้วทำไมห้องนี้มันกลายเป็นแบบนี้เนี่ยมีรอยเท้าอย่างกับบิ๊กฟุตเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย มาทางนี้ ไปยังห้องใต้ดิน
เดี๋ยวสล็อต
เฮ้ย
สล็อต
เออสล็อตกลับมาก่อน
ว่าไง
ฉันจะบอกว่าตอนแรกที่เราเข้าห้องนี้มาเฟอร์นิเจอร์มันยังอยู่แบบปกติ นายดูตอนนี้ดิ
ก็ใช่นะสิพวกเราเนี่ยดำดิ่งเข้าไปสู่ความหลอนขึ้นเรื่อยๆเพนนีไวส์กำลังจะพาเราไปยังสู่ฝันนรกทุกคนเราต้องรีบไปหากุญแจนะ
ใช่
โอ้โห
อันเนี้ยเรารู้เลยว่าคนทำ map ไม่อยากทำ
เฮ้ย
map ใหม่
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เลยเอา map เดิมเออเขาเอา
เล่นซ้ำเหรอ
map เดิมมารี
เฮ้ยฉันเจอแล้วกุญแจวู้
ฉันก็เจอแล้วเหมือนกัน
โอ้ย
โคตรง่ายอ่ะเอ้ยเกือบตายเกือบตาย พวกนายอย่าสั่นดิ
เจ๊แป้ง ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกอ่ะมันจะเป็น Fun Zone ไม่ใช่หรอ
ใช่ตอนโอ้ย
เอ้า
ตอนนี้เป็น dead zone ซะแล้วเชียว
เฮ้ยมันเข้าได้ด้วยนะ
เออไม่เอานะจุ๊บแจฉันว่าเราควรที่จะเปิดประตูฝั่งนั้นก่อนนะ นี่นี่นี่เราได้กุญแจมาแล้วไง
ฉันอยากรู้อ่ะ
ไปเถอะ
มันเป็น dead zone แล้วข้างในมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจแต่ว่า เราอย่าเข้าไปเลยนะฉันเห็นว่าเพนนีไวส์เนี่ยมันน่าจะซ่อนตัวอยู่ในนั้นเพื่อหลอกล่อคนที่ต้องการอยากเผือกอะ
แต่ฉันคิดว่าถ้าสมมติ
ว่าพี่แจงทำไม
<laughs>
ฉันเปล่า เราเราขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะเป็นทางออกแล้วก็ได้นะ
เฮ้ยทางออกแน่นอนอะ ออกไปสู่นรกเลยโอ้โห ปาง
ร้อนแรงอย่างไฟเออร์
มันปางโดน ปางโดนลมร้อนโอ้
ว้ายพี่โม
หัวโกรนเลย
ให้ตายเถอะประตูคุกพวกนี้เนี่ยมันซ่อนไปด้วยพลังงานความร้อนแล้วก็ยังมีดวงวิญญาณที่ยังไม่ไปไหนพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะให้พวกเราเป็นตัวตายตัวแทน
อุ้ย
โอ้โห
จะบอกว่าไอ้ไฟนี่โดนทีผมบางเลยนะ
เฮ้ยไม่ใช่แค่ผมบางหรอกหายทั้งผมเลยพวกนายมาตรงฉันสิแต่ตรงนี้มีกับดักสนิมเยอะด้วยระวังนะ มาเร็วปังมาเร็วเอ้ย
อื้อ
พวกเรารอดแล้วตรงนี้มีลิฟต์อยู่เราขึ้นไปยังชั้นบนได้แน่
มาปะปะ
ป่ะ
ๆปังมาเร็ว
หนูมาแล้ว
บางอยู่แล้ว
เอาเหรอ โอเคไปนะทุกคน ปิดประตู
Let's go
วู้ฮู้
โอ้
เย้ และแล้วพวกเราก็รอดจนได้เพนนีไวส์จะไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลยเนาะโอ้
ใช
โอ้โห่
ดิ
ใครบอกว่าฉันไม่เก่ง ดูนี่ซะก่อน
โอ้โห
อ้าว
เฮ้ย
แล้วทำไมเขาทำปาก
แค่ฉันพูดถึงมัน มันก็มีลูกโป่งไหลมาไอ้
เอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
มันมาแล้วจุ๊บแจ อย่าเข้ามานะไม่ได้ว่าโอ้โห
ฉันจะกินแก ฉันจะฆ่าแกทั้งสองคน
อย่าอย่าเข้าพวกเราเลยจุ๊บแจงเราต้องฉีกออกไปหนึ่งสองสาม ไปเลย
โอ้มันยากมากเลย
จับมันไปยังคุกใต้ดิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊แป้งพวกเราทำได้
จังหวะนี้แหละเราต้องรีบไปก่อนที่มันจะมา ออกไปเลยทุกคนออกไปเลยทางซ้ายทางซ้าย
บ้านนี้คือเขาวงกตเขาวงกตที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆอย่างพวกแกหลงทางแล้วก็ติดอยู่ในความฝันร้ายนี้ตลอดกาล
มันตามมาติดๆ
เฮ้ยเอ้ยตรงนู้นตรงนู้นมีไฟด้วยอ่ะ
ตามมา
เฮ้ยตรงนี้มีประตูตรงนี้มีประตู เฮ้ยเกือบไปแล้วเชียว
ทุกคนวิ่งทางไหนกัน
ไม่รู้จะตามปากับจุ๊บแจงมาฉันเจอประตูแล้ว
มาเร็วมาเร็วทางนี้
เปิดประตูไว้
ผม
เยี่ยมโอ้โห
ผมเจอประตูเหมือนกันแต่มันล็อก
ใช่เมื่อกี้ฉันก็เจอเหมือนกัน
ไม่ใช่อันนั้นมันเป็นประตูหลอก
พอเราเข้ามาในห้องนี้มันปิดเลยแสดงว่าเมื่อกี้ที่เราเห็นมันเป็นภาพหลอนเนาะปัง
น่าจะโดนแบบควันไฟเยอะอะเจ๊แป้ง
โอ้ยเขาบอกว่าเราเดี๋ยวไม่สามารถหนีออกจากแมนชั่นนี้ได้หรอก
แต่ตอนนี้เพื่อนเราหายไปคนนึง
พี่ชาโมอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่โมมาทางนี้มาทางนี้เร็ว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ขวา
มาเร็ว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 
เอออุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอาพี่โม
มันลื่นมันลื่นมันเบรกไม่ทัน
เอาละ ไหนๆมันก็บอกแล้วว่าพวกเราออกจากที่นี่ไม่ได้งั้นพวกเราจะทำให้ดู ไป วู้ฮู้
พวกแกไม่มีทางหนีรอดไปได้
เฮ้ย
ยากมาก
นี่มันอะไร
เฮ้โอเห็นชิ้นส่วนพวกคุณกระจาย
เฮ้ย
อะไรเหรอเจ๊แป้ง
แสดงว่าประตูนี้เป็นประตูประตูหลอกอย่างนั้นเหรอ
เอาพี่โม
สวัสดีเรานูบ
<laughs> ในตาจะเป็นนูบเลยอะ
ล่วงบ่อยจนนูบเลย
<laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องค่อยๆเดินนะเพื่อนๆห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาดว้ายโอ้โห
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เป็นแบบนี้ไง
เฮ้ยงั้นฉันรู้ละถ้าเกิดว่าเราไม่เดินตรงไม้ล่ะเรากระโดดขึ้นตรงนี้
อ๋อพื้นไม้มันเก่าแล้วเสียงมันก็เลยเอียดอาร์ต
ใช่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 
อ๋อ
นี่ทางนี้เหยียบกะโหลกมาเลย
โอเค หูยฉันเกือบไปแล้วเชียว เรียบร้อย
เอาล่ะไหนๆก็ออกมาได้แล้วฉันจะให้แกเสี่ยงโชคสักหน่อยเลือกประตูที่ถูกต้องแล้วออกไปได้เลย
ไม่ให้สล็อตเลือก
งั้นงั้นถ้าฉันเลือกอะไรแล้วนายก็เลือกฝั่งตรงข้ามดิ
มันตรงข้ามยังไงมันมีอยู่ห้าบาท
งั้นหนูเลือกก่อนหนูเลือกตรงกลาง
เออฉันเลือกตามสีเสื้อพี่โมอ้าว
อ่ะ
มันเป็นยังไงอะปาง ว้า ต่อไปฉันขอเลือกตามสีเสื้อฉันบ้าง
ได้
สีเสื้อฉันแบบสีตกฉันเลือกอันที่หนึ่ง
โอเค
โอ้
อ้า
คำถามคือเสื้อแดงเขามันน้ำเงินตรงไหนนั่น
เอาสีตกไงแม่ฉันซักผิดไง
อ๋อ
งั้นฉันจะไปประตูบานสุดท้ายบ้าง
เฮ้ยบานสุดท้ายมันบานเล็กสุดเลยนะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ห้องนี้เข้าได้
อาบน้
อ่างอาบน้ำ โอ้โห ทำไมมีหนอนด้วยอะโอ้แมลงสาบแล้วแมลงสาบคือแบบว่ามาเป็นบอยแบนด์เลย ทุกคนดูแมลงสาบ เงียบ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 เยอะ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 
ฉันปวดฉี่อ่ะทุกคน
เฮ้ย
ฟางระวังนะตัวนี้มันกดได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิอย่าบอกนะว่าเราต้องลงท่อแมลงสาบเนี่ย
ว้า
ำโอ้โหแล้วเรา
ฉันฉันตัวติดท่อ เพื่อน ฉันตัวติดท่อ
อึ๊บ ไป
แล้วนายลองมองขึ้นมาข้างบน
ฉันเห็นแล้วฉันไม่อยากมองว่าเดี๋ยวเห็นกกนจุ๊บแจงฉันจะอ้วก
ทุกอย่างหุบฟันเออลงมาได้ละ
เฮ้ยจุ๊บแจงเอาฟันไถไว้เหรอ
เออเอาฟันถ่ายมา
มันติดเหล็กดัด
เอาละไหนๆเราก็ลงมาตรงนี้ได้แล้วนะ งั้นเราก็แค่ออกไปทางท่อระบายเอ้ยน้ำก็พอหุงกลิ่น กลิ่นนี่คือเย้ายวนนะเนี่ยเย้ายวน
ฉันบอกแล้วใช่ไหมสล็อตว่าไม่ให้นายกินถั่วเยอะ
ฉันไม่ได้กินถั่วฉันกินสตอ
เฮ้ยเจะแป้งดูดิ
ว้าว นี่มัน คล้ายๆกับ banana boat เลย
ใช่ใช่อุ้ย
นี่วู้ฮู
ฉันมากับพี่ชาโม่
เฮ้ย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 
จะรอดไหมเนี่ยถ่วงน้ำหนัก
โอ้
ทุกคนค่อยๆไป ยังดีนะเนี่ยที่มีเรือแบบนี้แสดงว่าก่อนที่เพนนีไวส์เนี่ยจะบ้าคลั่งไปเขาน่าจะสร้างที่นี่เป็นบ้านผีสิงที่แบบว่าอลังการงานสร้างว้า เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
วู้ฮู้
อ่ะ
โดดตรงไหนก็ไม่เห็นบอกโอ้โหฉัน
เออ
เออ
ตาย
ฉันก็ตายเหมือนกัน
โดดตรงไหน
อ๋อ มันมีน้ำสีฟ้าอยู่ทุกคน มันจะมีน้ำสีเขียวกับน้ำสีฟ้า แล้วต้องโดดตอนน้ำสีฟ้าที่มันจะเป็นท่อตรงกำแพงอ่ะ ตอนต้องโดดก่อน
อ๋อโดดให้เข้าไปในท่อใช่ไหม
ใช่
ใช่
หรือลองให้ลูกลูกไอ้นั่นน่ะมันไหลเข้ามาดูก็ได้นะ
เออฉันว่าเราปล่อยไหลดีกว่าเราปล่อยไหลดีกว่า ไม่ถึงด้วยซ้ำ
ว้า
มันหนักเกินไปอ่ะ
<laughs>
ไปเลยทุกคน
เย้
มาเลยมาเลย
พร้อม ว้ายทำไมฉันโดดถอยหลังอ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนเห็นผมไหม
ไหนพี่โบ อ๋อฉันเห็นซากพี่โบไปแล้ว
ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผม
เป็นยังไงบ้างเหรอ
เอาเป็นว่าผมไม่ได้สไลด์แบบพวกคุณละกันเพราะมันมีไอ้อีกหนึ่งเบาะเนี่ย
ฮะ
มันบังหน้าผมแล้ว
อ๋อโดนซ้อนโดนซ้อน
ผมก็ไม่ได้พุ่งขึ้นไป
<laughs> นายโดนกดต่ำสินะแต่ฉันเข้ามาแล้ววู้ฮู้
ฉันมาตามพวกนายแล้วก็มาใหม่อีกรอบนึงเนี่ย
โดนกดต่ำ
ฉันจะรอนายที่ปากทางเข้าตรงท่อระบายน้ำตรงนี้นะรู้สึกว่ามันจะมีที่แบบให้ปีนขึ้นไปตรงสำนักงานด้วยอ่ะเอ้ยโอ้โห
เฮ้ยฉันเข้ามาได้ ฉันเข้ามาได้
เย
เย้
้
เฮ้
วู้ฮู้
ย
สล็อตสล็อตสล็อตนายดูให้หน่อยดิว่าไอ้ไอ้ทางตกไหมมันมันคืออะไรอะ
ว่าไง
อย่านะเดี๋ยวมันต้องไปใหม่นะอย่านะ
โอ้ น่าจะเป็นทางที่เออเอาไว้รีไซเคิลขยะเราอยากเข้าไปเลยดีกว่านะ
ใช่ใช่
ไป ตรงนี้ก็น่าจะเป็นรูท่ออันสุดท้ายแล้วล่ะถ้าพวกเราขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็น่าจะออกไปทางเออสำนักงานล้างท่อได้อะเฮ้ยแล้วทำไมมันแดงๆ
นี่เจ๊แป้งทำไมมันมีเสาเต็มเลยอะ
มันน่าจะเป็นท่อลำเลียงน้ำละมั้งโอ้โห
ข้างล่างมีหนามด้วย
โอ้
ฉันตายเลยอะ
ฉันโดนแทง เฮ้ยจะบอกว่าพัดลมเนี้ยมันแบบมันปลิวได้ด้วยนะเราต้องแบบเหนียวอะ เราต้องเท้าเหนียว เฮ้ยเกือบตก
งั้นสล็อตฉันบอกนายเลยนะ
ว่าไง
แม้แต่ห้าบาทฉันก็จะไม่ให้นายยืม
ทำไมอะ
ฉันเหนียว
เหนียว
เฮ้ยนั่นมันขี้เหนียวมันคนละเหนียวปะโธ่
เจ๊แป้งมาเร็ว
มาแล้วจ้า โอ้ ตอนนี้เป็นท่อระบบไอน้ำนี่เอาไว้สำหรับกรองน้ำ
นี่นี่นี่
เราต้องขึ้นไปด้านบนตัวนี้โอ้โห
โห
แต่เดี๋ยวก่อนนะ รูมันแคบมากเลยอะฉันต้องค่อยๆดันมันออกมาเอ๊บ
อือ
ฮึบ อุ้ย
ฮึบได้ไหมเจ๊แป้ง
คือ โอ้
ได้อยู่หุยว่าแต่ทำไมบ้านมันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ
โตมีเลือดด้วยค่ะ
โอ้ โซ่เลือดนี่น่าจะเป็นโซ่ไว้ขังเด็กอะแล้วเด็กก็พยายามหนีเขาก็เลยมือเลือดไหลพวกเราจะไม่มีวันที่จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อ้า
น่าจะมีแล้วแหละ
จอผู้นำเลย ผู้นำการกระโดด
พวกนายต้องระวังระวังหน่อยนะที่นี่มันโครง
เฮ้ย
ไอ้ปัง
เครงสุดๆอะ
เราต้องรอให้มันโคลงเคงเข้าใกล้กันแบบนี้อึ๊บ
พวกนายจะบอกว่านายโดดลัดมาได้เลยนะ
ทุกคนทุกคน
เอาจริงเหรอ
จริง
อ๋อโดดผ่านตู้ใช่ไหม
ไม่คือจากจุ๊บแจงเห็นเห็นไอ้แผ่นข้างล่างปะ
เห็น
เฮ้ย
ตรงเตียงอะเออโดดลงมาเลย
ประตูมันเปิดต้อนรับเราเลยอะ
มา
ลองโดดสิ
นี่ฉันว่ามันหลอนเกินไปแล้วนะที่เนี่ย
วืบ
จุ๊บแจงรีบมา
เมื่อกี้ไอ้ปลามันตัวหนักไปอ่ะไอ้นั่นมันก็เลยโยกแรง
ไม่เกี่ยวเลย
ใช่ใช่มันโยกโอ้โห นี่ถือว่าเราขึ้นมาบนชั้นสองได้แล้วนะเนี่ย
ใช่
ยอด
ของทุกอย่างมันแบบลอยขึ้นลอยขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ยตัวนี้มันล็อกอ่ะ
ทางนี้
นี่นี่เราไปห้องใต้หลังคาไหมทุกคน
อุ้ยกูอย่ากดกระดิ่งเล่นดิ
จะไปก้อย เมื่อกี้ฉันเห็นลูกโป่งลอยผ่านไปลูกใหญ่มาก
ใช่หรอ
ใช่ จากตรงนี้อ่ะ
ไม่เชื่อหรอก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
นี่มันลูกโป่งหรือลูกอะไรเนี่ย
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โห ฉันว่ามันเป็นมันเป็นลูกบอลแน่เลยโอ้ยพี่โบ
ว้า
ไปแล้
ว
ไปเลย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 
ว
ฉันจะวิ่งไปให้สุดเลยนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันดูต้นทางให้พี่โบมาได้แล้ว
อุ้ย คุณนายทางนี้
มาเร็ว
ไปเลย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 เข้าไปตรงรูของปางนู้นตรงนั้น รึบ
อุ๊ยเกือบไปแล้วสล็อต
โอ้โห ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นลูกโป่งแต่จริงๆมันคือลูกบอลอันใหญ่อย่างกับลูกโบลิ่งเนี่ยโอ้
ใช่
พี่โม ตรงนี้เหมาะกับนายมากเลย
ทำไมอ่ะ
หนามมันแหลมๆเหมาะที่จะแทงตูดได้อะ
อย่าแทงกันเลย
เฮ้ยทุกคนนายดูหน้าต่างนั้นดิอันนั้นแหละคือทางออกของเรา
เฮ้ย
แต่ว่าหน้าต่างมันดูมืดมากเลยนะมันอาจจะหลอกเราก็ได้อะ
หรือว่าเราไปตอนตอนกลางคืนอยู่เหรอ
ไม่แต่ตอนที่เรามาเราน่าจะติดอยู่ที่นี่มาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วนี่น่าน่าจะเช้าพอดีนะ
ใช่เหรอ ลองไปดูกันเถอะ
ไป
โอ๊ย
ปึ๊บโอเค เฮ้ยทางออก
ข้างนอกข้างนอก
เย้ วิ่ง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  วิ่งไปเลยโอ้โหหน้าดำหน้าดำลืมทาครีมกันแดดใช่ไหม
ไม่กลางคืนอย่างนี้ยังต้องทาครีมกันแดดอีกเหรอ
ไม่ตายเธอเขามาร์กหน้าอยู่เหรอ
ไม่ใช่ที่หน้าเขาเป็นเลือดต่างหาก
เลือดเหรอ เฮ้ยขึ้นไปบนถังขยะพี่โมขึ้นไปบนถังขยะ อ้าวโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้
และแล้วพวกเราก็สามารถหนีออกมาจากบ้านตัวตลกเพนนีไวส์จนได้ฉันจะไม่เข้าบ้านผีสิงตลอดกา
ช่วยด้วย
ล ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับ Pennywise Obby นะคะในครั้งนี้เนี่ยโหยจะบอกว่า map นี้ทำดีนะตัวละคร Pennywise ก็ทำออกมาเหมือนมากเลยแล้วก็มีกิมมิคแปลกๆนะคะให้เราเลือกประตูให้เราแบบเอ้ยอย่าทำไม้โยกอะไรแบบนี้แป้งว่ามันสนุกดีนะคะก็ถ้าใครชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเฮ้ยทุกคนดูดิจุ๊บแจงฉี่แตก
ฉันฉี่แตกเมื่อกี้ฉันก็เลยต้องมาล้างตัวอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้พวกเด็กไม่น่ารักอดเล่นมาโยก
นี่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 ดูนี่นะฉันทำอะไรดู
ว้ายสล็อตฉี่แตก
เกลียด
พี่โมนายฉี่แตกไหม
ผมไม่ฉี่แตก
หันหลังหันหลัง
วู้ฮู้อ้าพี่โมขี้แตก
ผมท้องเสีย
น่าเกลียดอะ
<chuckles>
ฉันได้ยินเสียงมีดนะ
บ้าก็เสียจุ๊บแจงอะถือ
อ๋อจุ๊บแจ้งอย่างนี้แล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันเข้าไปคุยกับเขานะ นี่
ได้
ทุกคน คือว่า โยโฮ อ้าจุ๊บแจงช่วยด้วยจุ๊บแจงจุ๊บแจงเออ
ออกมา แม่ฉันเองสวัสดีเพื่อ
จุ๊บแจงเอาเลยเฮ้ยมันมันสตันมันสตันนิดนึงพวกเราหาทางหนีก่อน